เงินฝากประจำพิเศษของธนาคาร CIMB ไทยนะครับพิเศษสุดสำหรับลูกค้าใหม่นะครับกับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 11 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2.3% ต่อปีและบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 18 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2.4% ต่อปีนะครับเรียกว่าอัพ ดอกเบี้ยขึ้นมามากกว่าเดิมนะครับ เพื่อตอบรับนะครับสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาแล้วก็ตอบรับกับอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองใครสนใจนะครับตอนนี้มีแคมเปญอยู่นะมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 18 เดือนสำหรับลูกค้าใหม่ของธนาคารประเภทสมุดคู่ฝากนะครับ ขั้นต่ำนะฝากขั้นต่ำ 100,000 บาทและสูงสุดไม่เกิน100 ล้านบาทต่อรายนะครับอัตราดอกเบี้ยต่อปีณวันที่ 1 กันยายน 2566 ระยะเวลาการฝาก 18 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ย 2.4% ต่อปีนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยสามารถเรียกดูข้อมูลอัตราดอกเบี้ยเงินฝากปัจจุบันได้ที่เว็บไซต์ CIMB ไทยนั่นเองนะครับ ประเภทเงินฝาก 18 เดือนนะครับ จะให้อัตราดอกเบี้ยทุกสิ้นเดือนและเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก ธนาคารขอสงวนสิทธิ์นะเงื่อนไขหลักคือธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปิดบัญชีและรับฝากเงินสำหรับบุคคลธรรมดาและเป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารที่ไม่เคยมีบัญชีเงินฝากและผลิตภัณฑ์ใดๆกับธนาคารมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ต้องมีและเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนในวันที่ทำรายการฝากโดยชื่อบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับจะต้องเป็นชื่อเดียวกับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษกรณีรับดอกเบี้ยรายเดือนธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนโดยวิธีการโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของผู้ฝากโดยอัตโนมัติกรณีรับดอกเบี้ยรายเดือนจะต้องถอนเงินต้นทั้งจำนวนห้ามถอนเพียงบางส่วนกรณีผู้ฝากเงินไม่ตรงตามเงื่อนไขฝากประจำพิเศษ 18 เดือนธนาคารขอสงวนสิทธิ์ปรับลดอัตราดอกเบี้ยทั้งจำนวนของรายการฝากที่ผิดเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวเท่ากับอัตราดอกเบี้ยของเงินฝากประจำทั่วไป ประเภทสมุดคู่ฝาก 12 เดือนตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยนะครับเงินฝากณวันที่ฝากเงิน ระยะเวลาการ ฝากเงินนะครับ1ถึง30 กันยายน 2566 การฝากการถอนการโอนสิทธิประโยชน์และเงื่อนไขอื่นๆตั้งแต่ 11 สิงหาคม 64 เงินฝากได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก 1 ล้านบาทต่อ 1 รายลูกค้าต่อ 1 สถาบันทางการเงินนะครับ ค่ารักษาบัญชีจะไม่มีนะ ส่วนอัตราการ ผิดนะครับอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไข 1 ถอนเงินฝากก่อน 3 เดือน ธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยให้นะ 2. ถอนเงินฝากหลัง 3 เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากแต่ไม่ครบกำหนดตามระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยที่อัตราเงินฝากออมทรัพย์นะครับประเภทบุคคลธรรมดาของจำนวนเงินที่ถอนนะครับทั้งกรณีถอนบางส่วนและถอนทั้งจำนวนโดยหักภาษีณที่จ่ายตามหลักตามเงื่อนไขที่กรมสรรพากรกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับยอดเงินฝากที่คงเหลือกับรายการที่ถอนบางส่วนในอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของณวันที่ฝากนะครับกรณีการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดและรับอัตราดอกเบี้ยรายเดือนจะต้องถอนทั้งเงินต้นทั้งจำนวนนะครับแต่ละยอดรายการการฝากห้ามถอนเพียงบางส่วนหากปรากฏว่าดอกเบี้ยผู้ฝากที่ได้รับไปก่อนแล้วมีจำนวนเกินกว่าดอกเบี้ยที่ผู้ฝากพึงได้รับตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงธนาคารจะหักเงินต้นเพื่อชดเชยดอกเบี้ยส่วนที่จ่ายเกินไปแล้วนั้นออกจากยอดเงินฝากก่อนจ่ายคืนผู้ฝาก และธนาคารขอสงวนสิทธิ์ไม่จ่ายคืนภาษีจากดอกเบี้ยที่ถูกหักณที่จ่ายเนื่องจากนำส่งกรมสรรพากรไปแล้วนั่นเองผู้ฝากก็ต้องไปขอยื่น คืนนะครับเองนะครับเมื่อเรายื่นภาษีปลายปีนะครับการต่ออายุบัญชีเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากกรณีเงินฝากประจำครบกำหนดหากผู้ฝากไม่มาถอนหรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่นหรือไม่สามารถติดต่อผู้ฝากได้ธนาคารจะต่ออายุฝากนะครับเป็นประเภทเงินฝากประจำสมุดคู่ฝากในระยะเวลาการฝาก 12 เดือนโดยถืออัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำประเภทสมุดคู่ฝากตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุการฝากนั้นและจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากกรณีวันที่เงินฝากประจำครบกำหนดการฝากนะครับตรงกับวันหยุดทำการของธนาคารและผู้ฝากไม่สามารถมารับคืนเงินฝากนะครับในวันหยุดทำการได้ธนาคารจะถือเอาวันทำการวันแรกนะครับถัดจากวันหยุดทำการนั้นเป็นวันครบกำหนดการจ่ายคืนเงินฝากโดยธนาคารจะคิดคำนวณดอกเบี้ยให้ผู้ฝากสำหรับวันหยุดทำการนั้นด้วยและเมื่อผู้ฝาก มาทำรายการถอนดอกเบี้ยหรือเงินต้นบางส่วนไว้ ในวันทำการแรกของธนาคารเงินต้นส่วนที่เหลือธนาคารจะนำฝากต่อโดยธนาคารจะถือวันทำการแรกดังกล่าวเป็นวันเริ่มฝากใหม่นั่นเอง ช่องทางการติดต่อธนาคารนะครับ CIMB ไทยสามารถติดต่อได้ทุกสาขาหรือโทร 026267777 นะครับทุกวันนะครับ 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานั่นเองข้อควรระวังการทำธุรกรรมข้ามเขตข้ามผู้ให้บริการอาจมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมหากมีข้อสงสัยโปรดสอบถามพนักงานขายทันที การแจ้งเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะครับการให้บริการหรือแจ้งเตือนเอกสารสำคัญกรณีมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการให้บริการใดๆที่ทำให้ลูกค้าเสียประโยชน์นะครับธนาคารจะแจ้งให้ลูกค้าทราบล่วงหน้าก่อนการดำเนินการนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคาร CIMB ไทยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับ ได้ที่channel นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย มีคลิปมากมายนะครับ ที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับ ที่ผมจะนำมาเล่านะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับ หุ้นกู้นะครับ เงินฝากต่างๆนะครับ รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ลองดูนะ มีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับ แยกเอาไว้ด้วย สามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลย แล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับ หรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับ คอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้ว ก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับ ที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับ ก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ